ความน่ากลัวของมิฮอคนักดาบอันดับหนึ่งของโลกผู้แหกกฎในการล่าฆ่าหัวทหารเรือจนทำให้ในตอนนี้ฝั่งทหารเรือนั้นก็หวาดกลัวสุดๆเลยนะครับกับความอันตรายของนักดาบอันดับหนึ่งของโลกอย่างมิฮอคสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งและก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับถ้าพูดถึงนะครับชายตาเหี่ยวอย่างมิฮอคนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวเลยนะครับที่แฟนคลับวันพีชนั้นก็รู้จักเฮียแกมาอย่างยาวนานแล้วนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครนะครับที่เก่งที่เทพและเปิดตัวมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของวันพีชเลยก็ว่าได้ซึ่งถ้าหากพูดจริงๆแล้วสำหรับมิฮอคนั้นนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยที่เรานั้นยังแทบไม่ได้เห็นฝีมือนะครับที่เอาจริงแบบสุดๆเลยของเฮียแกเลยด้วยซ้ำเพราะขนาดเฮียแกนั้นใช้ดาบนะครับขนาดแค่ไม้จิ้มฟันจะเรียกว่าดาบก็ไม่น่าจะได้นะอาจจะเรียกว่ามีดก็ได้นะโดยทำการทิ่มแทงเข้าไปใส่โซโลนับตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเราก็รู้ได้ทันทีเลยแหละครับว่าไอตัวละครตัวนี้เนี่ยมันโคตรเจ๋งโคตรเท่แน่นอนในฐานะนักดาบอันดับหนึ่งของโลกนะครับเพราะเอานะครับไอสิ่งที่มันเล็กขนาดนั้นโจมตีเข้าใส่โซโลตัวท็อปตัวตึงนะครับที่พวกเราดูในตอนนั้นนะครับให้ล้มลงไปนอนกองกับพื้นพ่ายแพ้อย่างยับแม่ยับได้มันเป็นอะไรนะครับที่ทรงพลังสุดๆเลยนะครับซึ่งปกติถ้าตัวละครแบบนี้ปรากฏตัวขึ้นแฟนคลับวันพีซนั้นก็คงจะต้องเกลียดนะครับแม่งบังอาจทำร้ายโซโลสุดหล่อของเราแต่ปรากฏว่าทุกคนนั้นก็ชอบนะครับในความเก่งในความแข็งแกร่งของเขาและนับตั้งแต่วันนั้นทุกคนในวันพีซก็รู้ทันทีแหละครับว่ามิฮอคนั้นโคตรเก่งของจริงสมฐานะนักดาบอันดับหนึ่งของโลกและจะเป็นตัวละครนะครับที่โซโลนั้นจะได้ปะทะแน่นอนในอนาคตนะครับเพื่อโซโลนั้นจะสามารถก้าวผ่านไปให้ได้แต่จริงๆแล้วสำหรับตัวละครอย่างมิฮอคนั้นนะครับเป็นตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่ถือว่าเก่งแล้วก็เทพใช่ไหมแต่พี่แกนั้นนะครับก็ไม่ได้ค่อยเฉิดฉายนะครับให้พวกเราเห็นสักเท่าไหร่เป็นเพราะความนะครับอินดี้ของพี่แกนะครับความที่พี่แกนั้นรักสงบสุดๆเลยจึงทำให้พี่แกนั้นนะครับในช่วงแรกๆที่เราเห็นเนี่ยเฮียแกนั้นก็ไม่มีลูกเรือของตนเองนะครับทั้งที่เป็นโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่หรือแม้กระทั่งเรือเฮียแกนั้นนะครับก็โคตรจะอินดี้สุดๆเลยคือได้เฮียแกนั้นเอาจริงเอาจังแล้วกันในวงการการเป็นโจรสลัดจริงๆนะแล้วก็มีลูกน้องลูกเรือของตนเองนะครับที่แบบว่ารวบรวมมาได้แบบดีๆซึ่งเชื่อว่าหาไม่ยากแน่นอนนะครับหากมีฮอคนั้นต้องการลูกเรือของตนเองคือมันมีนักดาบมากมายนะครับที่ต้องการนะครับเป็นลูกเรือของมีฮอคแน่นอนมันเลยทำให้นะครับถ้าหากมีฮอคนั้นตั้งใจจริงๆนะครับเผลอๆเขานั้นนะครับสามารถก้าวผ่านนะครับขึ้นเป็นระดับ4จักรพรรดิในเรื่องวันพีชได้อย่างไม่ยากเย็นแน่นอนนะครับด้วยฝีมือความสามารถและบารมีของเขาแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้มีฮอคนั้นนะครับเป็นตัวตึงละกันนะครับของฝั่งโจรสลัดนะครับที่ทำให้ฝั่งทหารเรือนั้นหวาดกลัวสุดๆเลยนะครับในวีรกรรมวีรเวรของเฮียแกนะครับสมัยช่วงวัยรุ่นเลยเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับเป็นโจรสลัดที่แหกกฎทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะปกติแล้วโจรสลัดนั้นเนี่ยจะถูกตั้งค่าหัวและถูกไล่ล่าโดยฝั่งทหารเรือนะครับโจรสลัดเนี่ยเมื่อเห็นทหารเรือก็กลัวขี้หดตดหายนะครับก็ต้องรีบหนีในทันทีแต่ปรากฏว่ามีฮอคเป็นคนหนึ่งที่แตกต่างออกไปนะครับคือเฮียแกนั้น เป็นโจรสลัดนะครับคนแรกๆของเรื่องเลยนะครับที่ล่าค่าหัวนะครับในฝั่งของทหารเรือและผมเชื่อได้ว่าไอ้ระบบเจ็ดเทพโจรสลัดที่ถูกตั้งขึ้นมานี้นะครับก็เป็นระบบนะครับที่เขานั้นน่าจะมองในตัวของมีฮอคนะครับเป็นลำดับแรกๆอยู่แล้วว่าถ้าจะเลือกใครเป็นเจ็ดเทพเนี่ยผมว่ามีฮอคนั้นก็คือ list top ของฝั่งทหารเรือนะครับที่อยากจะได้มานะครับเพราะนอกจากที่จะได้มีฮอคนั้นมาเป็นกำลังหลักของตนเองในฐานะเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วแถมยังเป็นการสกัดกั้นและกันไม่มีฮอคนั้นนะครับมาจัดการนะครับเหล่าทหารเรือของตนเองนะครับและแน่นอนนะครับท้ายที่สุดมีฮอคนั้นก็ได้เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับที่ไม่ค่อยจะเชื่อฟังใครสักเท่าไหร่หรอกนะแต่จนท้ายที่สุดนะครับเมื่อระบบเจ็ดเทพโจรสลัดนั้นถูกยกเลิกไปนะครับระบบการล่าค่าหัวทหารเรือนั้นก็ถูกรื้อฟื้นกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งกับองค์กร Cross Guild นะครับองค์กรที่มีฮอคอยู่ในปัจจุบันนี้ซึ่งเชื่อได้ว่าไอ้ระบบนี้เนี่ยที่มันถูกรื้อฟื้นขึ้นมาเนี่ยก็มาจากมีฮอคนั่นแหละนะครับเพราะว่ามีฮอคของเรานั้นไม่ได้มีกฎเกณฑ์เงื่อนไขอะไรแล้วเฮียแกนั้นก็ล่าทหารเรือนะครับเป็นชีวิตจิตใจของตัวเองอยู่แล้วนะครับการที่เพิ่มค่าหัวไปเนี่ยมันก็เหมือนเป็นสีสันอย่างหนึ่งละกันนะครับที่เฮียแกสร้างขึ้นมาในฐานะองค์กร Cross Guild ซึ่งในตอนนี้นะครับถ้านับจากปากละกันนะครับของฝั่งทหารเรืออย่างอดีตจอมพลเรือนะครับอย่างเซนโงคุก็พูดเองเลยแหละครับว่านะครับองค์กร Cross Guild ในตอนนี้เนี่ยสร้างปัญหานะครับให้กับฝั่งรัฐบาลโลกมากกว่าที่พวกเขาคิดนะครับเพราะว่ามันมีการตายกันเกิดขึ้นไงของคนระดับพลเรือโทของกองทัพเรืออย่างพลเรือโททีโบนนะครับซึ่งเหตุการณ์ตายเนี่ยก็เป็นเพราะว่าองค์กร Cross Guild เนี่ยตั้งค่าหัวเนี่ยฝั่งทหารเรือนะครับจึงทำให้ฝั่งทหารเรือในตอนนี้จะออกไปทำภารกิจต่างๆนะครับก็โคตรโคตรอันตรายสุดๆเลยซึ่งถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งของมีฮอคในตอนนี้เนี่ยจริงๆนับว่าเป็นตัวละครหนึ่งตัวเลยนะครับที่เรานั้นไม่ได้เห็นเขาต่อสู้แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับแต่นะครับมันก็เดาไม่ยากหรอกนะครับว่ามีฮอคนั้นมีจุดเด่นด้านอะไรนะครับแรกๆเลยก็คือการใช้ดาบของตนเองซึ่งถึงแม้ว่านะครับดาบของมีฮอคนั้นจะใหญ่นะครับขนาดเขวี้ยงควายควายยังตายได้เลยนะแต่นะครับเชื่อได้ว่าไอ้เพลงดาบที่มันพลิ้วๆนะครับหรือเพลงดาบที่มันทรงพลังของโซโลในตอนนี้เนี่ยมันก็ได้รับมานะครับจากมีฮอคไม่มากไม่น้อยเลยล่ะจากการฝึกกับมีฮอคอยู่2ปีจึงทำให้นะครับเรื่องฝีมือการใช้ดาบของมีฮอคนั้นเนี่ยมันในฐานะนักดาบอันดับหนึ่งของโลกยังไงนะครับวิชาเพลงดาบเทคนิคต่างๆในการใช้ดาบของเขานั้นเนี่ยมันต้องสมคำล่ำลือความแข็งแกร่งระดับโลกจริงๆหรือแม้กระทั่งนะครับเรื่องการใช้ฮาคิของมีฮอคด้วยความที่ว่ามีฮอคเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจใช่ไหมการใช้ฮาคิของเฮียแกนั้นก็อยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาแน่นอนและนะครับที่เห็นว่าดาบเฮียแกนั้นเป็นสีดำเนี่ยไม่ใช่แอบไปทาสีอะไรนะโดยดาบมีฮอคนั้นอย่างดาบโยรุนะครับดาบที่ดีที่สุดในโลกในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยดาบเฮียแกเป็นสีดำเป็นเพราะว่านะครับเป็นการสะสมการใช้ฮาคิมาอย่างยาวนานก็คือสะสมใส่เข้าไปใส่เข้าไปในการใช้ในการโจมตีจนในท้ายที่สุดดาบนะครับได้เปลี่ยนสภาพเปลี่ยนสีของตัวเองกลายเป็นดาบสีดำนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งการที่นักดาบคนหนึ่งจะมีดาบสีดำของตนเองนั้นนะครับมันเหมือนเป็นการเสริมบารมีแบบตีบวกเหมือนเติมเทพทูแล้วเดินไปนะครับกลางตลาดหุยไอ้นี่มันเทพทูเลยนี่ว่าซึ่งแน่นอนนะครับไอ้ความที่ดาบโยรุเป็นดาบดำนั้นนะจริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นนะว่าดาบดำเนี่ยมันต้องได้มาในยุคของมีฮอคอาจจะเป็นดาบดำก่อนหน้านี้ก็ได้ แต่นะครับด้วยความที่ว่าเป็นนักดาบระดับหนึ่งของโลกนะครับผมว่านะครับเพียแกก็คงจะเป็นผู้ที่ทำให้ดาบนั้นดำเองนั่นแหละไม่งั้นนะครับแหมบารมีเนี่ยก็ถดลงไปเยอะเลยนะเป็นถึงนักดาบระดับหนึ่งของโลกนะครับแต่ไม่สามารถทำให้ดาบของตัวเองนั้นกลายเป็นดาบดำได้ส่วนเรื่องประเด็นฮาคิของมิฮอคนั้นแน่นอนหลักๆมีอยู่แล้วนะครับฮาคิเกาะฮาคิสังเกตนะครับซึ่งฮาคิเกาะนั้นก็เชื่อได้ว่านะครับก็คงจะอยู่ระดับนะครับที่มันสูงจริงๆนั่นแหละนะครับเห็นได้นะครับจากการที่พี่แกนั้นก็ฟันเรือเป็นว่าเล่นนะครับหรือในมหาสงครามมารีนฟอร์ดนะครับที่เฮียแกนั้นโชว์พลังการต่อสู้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับเรื่องความรุนแรงด้านการโจมตีนั่นแหละครับมันคือความสามารถด้านฮาคิของมิฮอคนะครับที่อยู่ในระดับที่ไม่ธรรมดาแต่จากล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นว่าลูกศิษย์ของมิฮอคนะอย่างโซโลเนี่ยเฮียแกเพิ่งมีฮาคิราชันไปใช่ไหมในการต่อสู้จึงทำให้ผมว่าในตอนเนี้ยถ้ามิฮอคไม่มีฮาคิราชันเนี่ยคงเป็นเรื่องที่แปลกไปแล้วล่ะอย่างแรกเลยนะครับฮาคิราชันเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีกับคนเก่งๆในเรื่องนะครับและถ้ามันต่อสู้กันเนี่ยโซโลปะทะกับมิฮอคในอนาคตนะครับโซโลมีฮาคิราชันส่วนมิฮอคนักดาบอันดับหนึ่งของโลกที่ควรจะเหนือกว่าโซโลในการต่อสู้นั้นนะครับแต่ปรากฏว่าไม่มีฮาคิราชันคงเป็นอะไรที่มันกร่อยน่าดูเลยนะครับว่าเฮ้ยระดับมิฮอคไม่มีเลยเหรอซึ่งปัจจุบันนี้นะครับไม่ต้องไปคิดมากแล้วแหละครับว่าใครจะมีหรือไม่มีนะครับเรียกได้ว่าถ้าใครเก่งๆเทพๆเปิดตัวเทพๆมาช่วงท้ายของวันพีซนั้นแทบจะมีฮาคิราชันแทบทุกคนอยู่แล้วแต่หลักๆในตอนนี้เนี่ยผมว่าการปะทะกันระหว่างโซโลกับมิฮอคนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้นะจะเป็นการปะทะกันในรูปแบบไหนเป็นรูปแบบการตัดสินการตัวต่อตัวของสองคนนี้ว่าใครนั้นเป็นนักดาบแบบหนึ่งของโลกจริงๆในช่วงแบบศึกสงครามอะไรทุกอย่างจบหมดแล้วหรือจะเกิดอะไรเกิดขึ้นอันนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็คงเกิดการดวลกันจริงนั่นแหละในฐานะผู้ท้าชิงนักดาบระดับหนึ่งของโลกแต่ถ้าพูดถึงมิฮอคกับบทบาทนะครับในการต่อกรกับฝั่งทหารเรือนั้นอันเนี้ยผมว่าเป็นจุดที่สนใจว่าทางฝั่งของอาจารย์โอดานั้นจะวางบทบาทของมิฮอคอยู่ในระดับไหนนะครับแน่นอนในปัจจุบันนี้กลุ่มของจักรพรรดิเนี่ยอย่างกลุ่มของคอสกิลนั้นเนี่ยถ้าพูดตามหลักความสามารถจริงๆแล้วมิฮอคนั่นแหละก็คือความสามารถระดับจักรพรรดิในเรื่องอยู่ที่ว่านะครับอาจารย์โอดานั้นจะสื่อให้พวกเราเห็นนะครับจุดนี้ในตอนไหนนะครับแต่ถ้าไปปะทะกับฝั่งทหารเรือมิฮอคนั้นจะต่อสู้กับใครซึ่งโดยส่วนตัวก็คิดว่าก็คงจะต่อสู้นะครับกับคนระดับพลเรือเอกนั่นแหละนะครับและเราคงจะได้เห็นความสามารถของผู้ใช้ดาบตัวจริงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับซึ่งส่วนตัวนะอยากจะเห็นมิฮอคนั้นต่อกรนะครับกับฟูจิโทระก็คือนักดาบต่อกรกันนะครับอยากจะรู้แหละครับว่าถ้ามิฮอคนั้นได้เจอกับนักดาบอีกคนนึงที่มีฝีมือตึงมือเหมือนกันนะครับมันจะมีความแตกต่างนะครับว่ามิฮอคนั้นเหนือกว่ามากแค่ไหนในฐานะนักดาบระดับหนึ่งของโลกนะครับแต่ท้ายที่สุดในตอนนี้นะครับฝั่งทหารเรือเนี่ยเมื่อผลักนะครับมิฮอคออกจากการเป็นนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับจึงทำให้ในตอนนี้เนี่ยโอ้โหผมว่าฝั่งทหารเรือนั้นก็เสียหายเยอะเลยนะเพราะว่ามิฮอคนั้นนะครับเป็นคนหนึ่งที่พร้อมจะล่าฆ่าหัวฝั่งทหารเรือเสมอเลยนะครับไม่สน4สน8แน่นอนจึงทำให้ในตอนนี้นะครับฝั่งทหารเรือนั้นนอกจากสูญเสียกำลังที่สำคัญแล้วและตนเองนั้นนะครับก็กำลังจะสูญเสียกำลังพลของตัวเองด้วยเช่นกัน ในการไปแหย่มนะครับกับฝั่งของมิฮอคนะครับแล้วทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างคิดว่ามิฮอคนั้นนะครับน่ากลัวสมคำล่ำลือหรือเปล่าหรือเป็นเพียงแค่นะครับคำล่ำลือเท่านั้นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกพอมาต่อกรจริงๆนะครับกับ4จักรพรรดินะครับหรือนะครับฝั่งทหารเรือระดับพลเรือเอกเนี่ยจะไม่ได้เก่งนะครับสมคำล่ำลือหรือไม่ก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ